ซ้ายเอียงขา ดึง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  เอียงซ้ายเอียงขา อ่าตรงดึงดึง เอาซ้าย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  อ่าข้ามมา มาเลยใกล้ถึงแล้ว เหยียบมาเออ มาเลยครับโอ้โห โอ้โหไม่เป็นไรครับขึ้นไปใหม่เลย มาเลยครับ สู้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 ใกล้ถึงแล้วมา สู้สู้ มาเลยครับโอ้โห เก่งมากปรบมือ